สวัสดีค่ะ วันนี้แอนจะพามากิน จุ่มแซบกันนะคะ วันนี้นะคะ เมนูจุ่มแซบก็จะมีหมูหมึกกรอบนะคะ แล้วก็ไข่ อันนี้ก็จะเป็นปลาดอลลี่ค่ะ ส่วนผักนะคะ ก็จะมีกระหล่ำผักบุ้ง แล้วก็อันนี้หัวละพา แล้วก็อันนี้ผักกาดขาวนะคะ แล้วก็มีวุ้นเส้น มีไข่ น้ำจิ้มก็จะมีทั้งหมดนะคะ3รสค่ะ ก็จะมีซีฟู้ด อันนี้เป็นน้ำจิ้มหม่าล่าค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำจิ้มหวานค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ มาดูน้ำซุปกันดีกว่าค่ะทุกคน หอมมากค่ะกำลังจะเดือดค่ะ ก็จะใส่พวก ตะไคร้ใบมะกรูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมของมัน แล้วก็ใส่ผักชีใบเลื่อยไปด้วยค่ะ เดี๋ยวรอให้เดือดสักครู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาจุ่มแซ่บด้วยกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ น้ำเราก็เดือดแล้วก็หอมแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่หมูลงไปเลยค่ะ ทุกคนดูหมูสิคะนี่นะคะ เดี๋ยวแอนขอใส่หลายๆชิ้นหน่อยนะคะ ขอคลุกไข่ด้วยค่ะ ดูสิค่ะ นี่ตีไข่ใส่อย่างเงี้ยค่ะ จุ่มแซ่บวันนี้ ยั่วๆมากค่ะ นี่คนคะดู แอนจะชอบกินปลาหมึกกรอบนะคะ นี่ ใส่ปลาหมึกกรอบลงไปด้วยเลย แล้วก็นี่เลยค่ะ ใส่หมูลงไป นี่นะคะทุกคน โอ้โห น่ากินมากเลยค่ะ แล้วก็ปลาดอลลี่ด้วยนะคะ แอนจะใส่ไปเลย ไม่ได้หิวนะคะ แต่ใส่ทีละเยอะๆค่ะ กินแบบกะรีบเอาอิ่มเลยค่ะ นะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวใส่ผัก แอนชอบโหระพาค่ะ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ก็ผักบุ้ง กะหล่ำหน่อยค่ะ ก็ ผักกาดขาวค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ดูในหม้อเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็ทุกคนคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวแอนจะรอเดือดสักครู่ค่ะ เมื่อไหร่จะเดือดอะหิว หิวมากเลยค่ะทุกคน เร่งไฟเลยค่ะ ทุกคนคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าสุกหรือยัง โอ้ยทุกคนสุกแล้วค่ะ มาเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะทุกคน นี่ค่ะ แดงขอจับใส่จานหน่อย นี่ค่ะ นี่ค่ะ มันเดือดแล้วค่ะทุกคน มันสุกแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคนคะ นี่ดูดิ เดี๋ยวนะคะทุกคน ก่อนที่แอนจะกินเดี๋ยวแอนขอเอานี้ ใส่ไปอีกค่ะ เดี๋ยวมันจะไม่ทันกินค่ะ <laughs> เดี๋ยวนะคะทุกคน สักครู่นะคะ ทุกคนใจเย็นๆนะคะ แอนไม่ใจเย็นเลยเพราะว่าหิว หิวมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขอเลือกใส่ ผักที่ชอบเยอะๆไปเลยแล้วกันนะคะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ แอนขอลวกวุ้นเส้นด้วยค่ะ ปุ๊บ นี่เลยค่ะ ทุกคนจ๋าได้ดี นี่ค่ะวุ้นเส้น เดี๋ยวแช่วุ้นเส้นแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่สุกค่ะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้วุ้นเส้นค่ะ แอนปิดหม้อไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มาเลยค่ะ กินนี้ก่อนดีกว่าเลยค่ะ ทุกคนอันนี้น้ำจิ้มหม่าล่าค่ะ นี่ค่ะ นี่น้ำจิ้มหม่าล่านะคะ เผ็ด มันกรอบกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน หมู อันนี้เดี๋ยวเราลองน้ำจิ้มหวานกันค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ผักนะคะ
มองกล้องมั่งดิ เออกินไม่มองกล้อง
พี่หนูขี้เกียจตัดเยอะ ค่ะ คนคะ น้ำจิ้มแบบร้านนี้คืออร่อยมากค่ะ นุ่มๆ นี่ค่ะจิ้มหม่าล่า
มันต้องซูม มันต้อง หนึ่งอ่ะ
อร่อยมากเลยค่ะทุกคน น้ำจิ้มก็เผ็ดนะคะ ทุกคนคะสงสัยแอนจะแบบ ใส่เยอะไป หม้อนี่ค่ะ กำลังเดือดเดือด เดี๋ยวแอน ว่ามันน่าจะยังขอปิดไปสักครู่นะคะ หมูหม้อที่สอง สุกแล้วค่ะทุกคนดูดี นี่นะคะทุกคนค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ อาจจะได้ยินเสียงรถบ้างอะไรบ้างนะคะ เพราะว่า บ้านแอนอยู่ติดถนนเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวนะคะแอนขออนุญาตใส่ อย่างนี้เลยนะกันนะคะ นี่ค่ะ เน้นหมูไปเลยค่ะ ว้าว เน้นหมูไปเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน ทุกคนก็คงจะหิวแน่ๆค่ะ ถ้าดูคลิปนี้ นี่ค่ะทุกคนค่ะ ปิดไปเลยค่ะ มาค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ กินค่ะ หมูนี่คือนุ่มมากค่ะ ร้อนค่ะ ต้องอัดแข่งกับเวลาหน่อยนะคะ เพราะว่าแบบ ตอนนี้อากาศเริ่มมืดแล้วค่ะ วันนี้บ้านก็ฝนตกด้วยค่ะ คนครับ เป็นน้ำจิ้มหม่าล่าเนี่ยอร่อยค่ะ แต่ว่าบางทีมันจะแอบเผ็ด รู้ไหมคะ เผ็ดค่ะ พวกน้ำซุปก็แบบใส่พงใส่พริกด้วยค่ะ แล้วก็น้ำซุปก็เผ็ด แล้วก็ น้ำจิ้มก็เผ็ดค่ะ นี่ค่ะ แล้วขอซุปน้ำซดก่อนค่ะ เฮ้ยร้อน โล่งคอมากเลยค่ะ เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งร้อนค่ะ ทุกคนคะหม้อที่3ค่ะ โห เหมือนแบบว่ากำลังจะเดือดอะค่ะ แล้วแบบ ฟองมันพุ้ยพุ้ยมากเลยค่ะ ทุกคนดูดิ ปิดไว้อีกแป๊บนึงค่ะ ไอ้ขอกินน้ำหน่อยนะคะเผ็ด ทุกคนคะ หม้อที่3แล้วนะคะ แล้วก็ไฟก็แบบ ปรับแสงสุดแล้วค่ะ แบบคือมืดอะค่ะ คือมันติดถนนแล้วก็แบบว่า คือมันติดถนนแล้วก็แบบ แสงไฟแทบจะไม่มีเลยทุกคนดูดิ ควันนี้แบบ อันนี้แบบต้องขอเป่าก่อนเลยค่ะ คนค่ะ อุ้ย นี่ค่ะ วันนี้ก็อาจจะมีแสงไฟอะไรอย่างเงี้ยตามเป็นไฟลายทางอะค่ะ เข้าแสงหน้าแอนบ้างนะคะ หน้าอาจจะออกส้มๆบ้างค่ะมากบ้างนะคะ ทุกคนคะ มันก็เริ่มมืดแล้วนะคะ ทุกคนคะวันนี้แอนต้องขอตัวก่อนนะคะพอดีว่ามืดแล้วแสงเริ่มไม่มีแล้วค่ะ แล้วก็แอนก็ หมูจุ่มก็เรียบเลยค่ะ เหลือในหม้อนิดหน่อยแล้วก็ในจานนิดหน่อยนะคะ วันนี้แอนก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องแดกแหลก channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ